สำบายดีเจ้ามาพ้อกับประธานฮ่างอีกเช่นเคยพี่น้อง ตื่นเช้ามาเปิดตู้เย็นก่อนนะครับ เจอเห็ดเผาะนะครับ สั่งมาจากต่อต่อพี่น้องคิดยากแม่เพิ่นรีวิวเป็นตาแซ่บก็เลยซื้อมาพี่น้อง ประธานสิแกงให้กินเด้อมื้อนี้ ย่องใบย่านางได้พี่น้องได้เบิ่งดีๆได้บ่แม่นย่องอย่างอื่นได้นี่นะครับ จะแกงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ วิธีการแกงเห็ดเผาะจักถึกบ่ถึกเลยพี่น้องผมก็แกงมั่วไปซะแล้ว นะครับ เปิดแก๊สแล้วก็ต้มก่อนนะครับ ผมสิต้มก่อนน้ำนึงเด้อพี่น้องเด้อผมจะบ่แกงเลย เพราะว่าเห็ดเผาะนี่บางอันมันก็แก่แล้วมันก็แข็งนะครับสิต้มให้มันอ่อนๆยำง่ายๆก่อนพี่น้องนะครับ ในระหว่างที่รอเราก็จะมาตำเครื่องแกงพี่น้อง ผมใส่พริกแห้งแล้วก็พริกดิบนำเด้อเพิ่นบอกว่าแกงหอยอย่าให้เผ็ด แกงเห็ดอย่าให้เค็มพี่น้อง แสดงว่าแกงหอยแกงเผ็ดแกงเห็ดแกงหอยเอ้าจะแกงอย่างก็ยากดอกอย่าให้มันเผ็ดอย่าให้มันเค็มหลายพี่น้องมันสิบ่แซ่บเพิ่นว่าคำว่าแกงหอยกับคำมันเผ็ดหลายมันก็สิแซ่บปากพี่น้อง ระหว่างนี้เราก็มาเก็บลูกโดดนะครับ เก็บบักพริกหลังบ้านนี่นะครับลูกชายพี่น้อง ลูกชายก็ตื่นแล้วเพิ่นสิไปเรียนพิเศษเนี่ยมื้อนี้ นะครับ อยู่หลังบ้านประธานนี่แหละเมียประธานเป็นคนปลูกไว้นะครับ เผ็ดคักครับเพิ่นว่าคนด่าเก่งนี่สิปลูกมักพริกนี่เผ็ดคักเพิ่นบรรยากาศก็ประมาณนี้แหละพี่น้องบ้านประธานฮ่างถมที่ข้างบ้านใหม่นะครับ ผมเกือบสองร้อยรถพี่น้องเอาไว้ให้พี่น้องจอดรถจอดเรือแหละเวลาเพิ่นมาหาเนาะใบแมงลักอันนี้ผักอีตู่ขาดบ่ได้เด้อบางคนเพิ่นก็ใส่ผักสะแงงใส่ผักอีเลือดแล้วแต่บางคนก็ใส่ผักขาครับแกงเห็ดบางคนเพิ่นก็ใส่ผักติ้วเนาะส่วนประธานฮ่างบ่มีมีแต่ผักอีตู่นะครับพอต้มกะว่าได้ที่เดือดพี่น้องไปเทน้ำออกก่อนแล้วเราค่อยมาแกงนะครับ แกงใส่น้ำใบยานางพี่น้องเอาใบน้ำใบยานางกรองอีกจักรอบหนึ่งก่อนนะครับกรองเอากากมันออก ระหว่างที่รอน้ำมันเดือดพี่น้องสิพามาเบิ่งหน้าบ้านประธานฮ่างปลูกดอกดาวเรือง พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ลมพายุพัดล้มจนเบิดหญ้ากระหลายบ่มีเวลาดูแลนะครับ ทางข้างนู้นทางฝั่งนู้นก็จะเป็นสวนข้าวโพด ส่วนอีกฝั่งทางข้างบ้านผมนี่จะเป็นสวน ฟักทองมักอื้อพี่น้องหน้าบ้านประธานฮ่างก็ประมาณนี้แหละเงียบสงบตอนเช้านะครับได้ยินแต่เสียงนกเสียงกาบรรยากาศก็โอเคอยู่ มาต่อกันเลยครับ หลังจากน้ำเดือดแล้วผมก็จะปรุงด้วยน้ำปลาร้าสองทัพพีนะครับ ลงไปตามด้วยแป้งนัวผงชูรสบ่วงนึงเลยพี่น้องใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่า ตามด้วยเกลือนะครับ ใส่เกลือมันจะทำให้นัวลึกนะครับ รสชาติกลมกล่อมลูกโดดลงไปครับ ที่ไปเก็บกับลูกชายมาฮะแหละหลังจากนั้นจักเห็นเห็ดหยังครับในตู้เย็นตื้มลงไปอีกย่านมันบ่อิ่มพี่น้อง ระหว่างที่รอให้เห็ดมันสุกกะสิมาป้อนเข้าลูกเพิ่นสิไปเรียนพิเศษนะครับ น้องมันนี่ตอนนี้ปีนี้ก็เก้าขวบแล้วนะครับอุ้ยกับข้าวพุ่นนะหมกไข่มดแดงเนี่ยอะไรนะหมกไข่มดแดงกับปลาซิวหมกใส่กันแล้วก็มีตำแจ่วนะครับ จากฝีมือประธานฮ่าง พอสุกเดือดได้ที ขั้นตอนสุดท้ายก็คือใส่ผักอีตูนะครับ ผักแมงลักบอกเขาเอิ้นหยังก็บ้านผมเอิ้นผักอีตูเอ้าสุกแล้วก็ตักไปกินพี่น้อง รสชาติก็โอ้คิดว่าก็สิแซ่บอยู่ดอกยามนี้ แกงเห็ดเผาะนะครับผมเอาไปกินกันพี่น้อง เรียบร้อยนะครับแกงเห็ดเผาะฝีมือประธานห้างพี่น้องเอ้ย นะครับได้เห็ดเผาะมาจากตัวตัว คนหอนพี่น้อง อืม
แม่
แบบโป๊ะ
เรือตัวนี้มันถอดยาก
อืมลูกไปโรงเรียนมา อืม เจียวตำเอง ลูกชายจะไปโรงเรียนพี่น้อง เอาอีกจะคำนึงครับ ลูกเรียนพิเศษครับลูกชาย อืม ขอพานไอทวนๆพี่น้อง อืม